อยากรู้ไหมครับว่า ทางวิ่งรถไฟฟ้าเนี่ยที่เขาก่อสร้างในเมืองหลวงเนี่ยเขาทำยังไงก่อน ส่วนใหญ่เนี่ยจะก่อสร้างที่เกาะกลางถนน เพราะว่าในเมืองหลวงเนี่ยที่ค่อนข้างจะหายาก ฐานรากเนี่ยก็จะใช้เป็นเสาเข็มเจาะ วิธีการเสาเข็มเจาะก็คือเอาดินขึ้นมาก่อน แล้วก็ใส่เหล็กลงไปแล้วก็เทคอนกรีต จากนั้นนะครับก็ทำการวาง sheet pile ตัว sheet pile เนี่ยทำเพื่อนะครับเวลาเราขุดดินเพื่อทำตอม่อ ดินด้านข้างเนี่ยจะไม่ล้มพังลงมา จากนั้นนะครับก็ตั้งแบบหล่อแล้วก็เทตอม่อขึ้นมาเป็นลำดับ เมื่อได้ระดับตอม่อแล้วนะครับ จากนั้นก็ทำการ วาง segment นะครับ ข้างบนเนี่ยจะมีโครงทัด segment เนี่ยจะขนจากโรงงานแล้วก็มาต่อกัน ยกมาทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับ การทำเนี่ยจะทำในเวลากลางคืน พอลดเรื่องของการจราจร พอ segment นะครับทำการร้อยได้ระดับนะครับ ก็ทำการร้อยลวด แล้วก็ทำการดึงนะครับ พอดึงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของลวดที่รับได้ แล้วก็ทำการตัด พอตัดปุ๊บเนี่ยลวดก็จะคืนตัว พอคืนตัวปุ๊บมันก็จะบีบให้ segment ทั้งหมดเนี่ยเรียงชิดติดกัน จากนั้นก็ทำการอัดน้ำปูนไปอีกทีนะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรง ใครว่ามีประโยชน์พิมพ์มีประโยชน์ให้หน่อยครับ